สวัสดีครับทุกคน พบกับนักล่าเมืองมะขามหวานอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ออกมาดักหนูครับ ก็หมายนี้เป็นหมายป่าอ้อยนะครับ ผมก็ดักมาหลายหลังนะครับ นี่ก็จะถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ หลังนี้ครับ สวยมากเลยนะครับรอยกัดใหม่ๆเลยครับขี้เต็มเลยครับ ดูครับ ผมได้ใส่เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ หลังนี้เป็นเหยื่อขี้ใต้นะครับ ก็วันนี้ก็ เป็นใช้อาวุธของผมก็กับดักโมดิฟายนะครับ แล้วก็เหยื่อก็เป็นขี้ใต้แล้วก็ ข้าวโพดปิ้งนะครับสองอย่าง ก็ ดูครับเลือกดูลักษณะ ของรอยกัดรอยดูขี้นะครับ แล้วก็เลือกใช้เหยื่อให้เหมาะสมเอาครับ ก็ สวยนะครับหลังนี้ ก็คอยติดตามดูนะครับ ไปครับไปดักต่อครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็ ผมก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ นี่หลังสุดท้ายครับ ก็ถ่ายให้ดูนะครับ นี่ก็สวยนะครับ รอยกัดใหม่ๆเลยครับสดๆเลยเมื่อคืนครับ ดูทางวิ่งไปครับ ล่องไปเลยครับ หลังนี้ก็น่าจะหวังผลได้ครับ นี่ครับ ผมก็ใส่ลักษณะนี้นะครับ ข้างหลังก็ปิดไว้ครับ เปิดข้างหน้าไว้ครับ ก็ขอให้ลุ้นคอยติดตามกันนะครับ ถ้า วันคืนว่างก็จะออกมายามนะครับ ถ้าไม่ว่างก็เจอกันเช้าทีเดียวครับโอเคครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้ก็นักล่าเมืองมะขามหวานก็จะพามาเก็บกับดักที่เรา ดักไว้กันเมื่อวานนะครับ ดีเมื่อคืนก็ไม่ได้ออกมายามนะครับ ก็เช้าทีเดียวเลยครับ มาตอนนี้ก็มาถึงหมายแรกของเรานะครับ นี่ก็ดัก สี่หมายครับ ขี่รถวนหาดักเหมือนเดิมครับช่วงนี้ หมายนิดหมายหน่อย ถึงหมายแรกแล้วครับ หมายนี้หมายทุ่งนาครับ ไปลุ้นกันครับ วันนี้เราจะมีความหมายมาฝากกันหรือเปล่า ไปเลยครับ ดูหลังแรกของเรากันเลยนะครับ ก็จะเสียงดังหน่อยนะครับ ก็ขอตั้งเครื่องสูบน้ำครับ จะได้ตัวหรือเปล่า เสียงก็ดังครับ หลังแรกฟาวเลยครับ ครับเดี๋ยวดูหลังต่อไปเลยครับ ดูหลังต่อไปกันเลยครับ เสียงดังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็ฟาวครับหลังที่สอง นี่ครับเดี๋ยวดูหลังต่อไปครับ ดูหลังต่อไปครับ ยังไม่ได้ตัวนะครับเช้านี้ ลุ้นกันครับอันนี้จะมีความหมายหรือเปล่า อันนี้ก็เฉยๆครับ โอเคครับไปเก็บกลับกันครับ ดูหลังต่อไปครับ อันนี้ก็เฉยๆอยู่นะครับ สมานไหมเนาะวันนี้ ดูหลังต่อไปกันเลยครับ ตรงนี้อ้าวอาจจะไม่เจอเจอแล้วครับมีตัวครับหลังนี้ครับตัวแรกมาแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตัวแรกของเรา มามาแล้วครับโอเคครับเก็บก่อนครับ นี่ครับตัวแรก สวยอยู่นะครับ โอเคครับไปต่อเลยครับ ไปกันเลยครับ หลังนี้กลับลั่น โอ้โหไม่มีตัวครับท่านผู้ชม ขี้เปียกเลยนะครับ โพดเราหาย เหมือนมันเป็นรอย มันจะเขี่ยดินลงมาถมกลับถูกกลับเราจับลั่นนะครับ ดูแล้ว แต่ข้าวโพดเราก็หายไปด้วยครับ โอเคครับ หมดแล้วครับหมายนี้ หกหลังก็ได้มาหนึ่งแต้มครับก็โอเคอยู่ครับ ไปดูกันต่อหมายต่อไปเลยครับ นะครับถึงหมายที่สองเราแล้วครับไปดูกัน หมายนี้ก็ เป็นเกาะนะครับที่ปลาอ้อยเขาตัดแล้วมีธงคนลอยธงคนใส่แล้วนะครับเราหาซ้ำเอาดักไว้สามหลังครับหมายนี้ไปลุ้นกันครับ นี่กระทงเก่าเขานะครับ ดูนะครับ ใส่ไว้แถวนี้แล้วครับ ดูหลังแรกกันเลย หลังแรกของเรา ไม่ทำงานนะครับ เฉยๆอยู่ครับ เก็บนะครับ สามหลังจะได้สักแต้มหรือเปล่าครับ หมายนี้ ไปดูหลังที่สองกัน หลังที่สองก็ เฉยๆอยู่ครับ นะครับ ดูหลังสุดท้ายกัน สุดท้ายของหมายนี้ครับ หลังที่สาม หลังนี้ ตัวหนูครับ ลูกมันครับ หลังนี้ครับที่ผม เมื่อวานผมถ่ายให้ดูนะครับ ก็โอเคครับได้ตัวอยู่ครับ ได้ ลูกเลยครับ ตาย ครับก็ถือว่าได้แต้มครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูหมายต่อไปครับ เรามาถึงหมายที่สามนะครับหมายนี้เป็นป่าอ้อยนะครับ ก็ป่าเล็กครับ เนี่ยประมาณเท่านี้นะครับ เขาเหลือไว้ทำพันธุ์ครับ ป่านี้เดี๋ยวข้างก็ตัดหมดแล้วครับ ไปดูครับเราจะได้ตัวหรือเปล่าครับ ลุ้นกันเลยครับ หลังแรกของเราก็ฟาวเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปเลยครับ หลังต่อไปของเราครับ หลังนี้ก็ฟ้าวครับ โอเคครับเก็บกันครับ ครับไปดูหลังต่อไปครับ อันนี้ก็เฉยๆอยู่ครับ ยังไม่ได้ตัวเลยครับในหนูป่าอ้อยเรา รอยกัดก็เยอะอยู่นะครับ ครับท่านผู้ชม ขี้ใหม่ๆครับสดๆเลยครับ นะครับ แต่ว่า ไม่ยอมมากิน เหยื่อของเรานะครับโอเคครับเดี๋ยวดูต่อไปครับดูกันต่อครับ อ๋อ ยังไม่ได้สักตัวเลยนะครับไม้นี้ หลังนี้ดักไปตรงไหนเอ่ย กับเราวาง นะครับลงที่วาง นะครับขออนุญาตหาก่อนนะครับหลงที่วางครับ เจอนะครับก็ไม่ทำงานนะครับดูหลังต่อไปครับครับ อ่าหลังนี้มีตัวครับ โอ้ยหนูน้อยอีกแล้ว เหลือแต่ตัวครับ หัวหายครับท่านผู้ชม โอเคครับเก็บไว้ครับหลังต่อไปครับ โอ้ อ่าหลังนี้มีตัวครับ นี่ครับ โอเคครับ หลังต่อไปครับ ไปครับ หลังนี้ เชือกตึงครับ อ่ามีตัว หาไม่เจอ นี่ครับ หลังต่อไปกันครับ หลังนี้ไม่ทำงานนะครับ รอยกัดใหม่ๆเลยนะครับ ใจใต้เราไม่ทำงานครับ หลังสุดท้ายของไม้นี้ครับ กับดักแล้วอยู่ในเอ่ย นะครับหาที่วางไม่เจอ หลงที่วางครับ อ๋อ นี่ครับเชือกอยู่นี่กับเรา กับเราอยู่ไหน อ๋อมีตัวครับจะไม่ตายครับ นี่ครับท่านผู้ชม โอเคครับเก็บหนูนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เข้าคอเข้าคอตำแหน่งแบบนี้ก็ไม่เหลือนะครับ แตะคานปุ๊บก็ทำงานเข้าคอนะครับสังเกตดูครับ ข้อดีของกับดักโมดิฟายเรา เข้าคอแทบทุกตัวนะครับถ้าเราวางกับดีนะครับถ้าหนูเข้าใน ตำแหน่งด้านหน้าอย่างนี้ก็ จะเข้าคอเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูหมายต่อไปครับหมายนี้หมดแล้วครับ ครับมาถึงหมายสุดท้ายของเราแล้วครับ หมายนี้ก็เป็นหมายเดิมครับ หมายทุ่งนา รอบที่สี่แล้วครับหมายนี้ ก็เก็บตกไปเรื่อยครับ ไปลุ้นกันครับจะมีตัวให้เราหรือเปล่า ไปครับ ไปลุ้นกันเลยครับ หลังแรกของหมายนี้ หมายเก่าๆเดิมๆนะครับ หลังแรก งานฟางครับ ดูหนูสิงกวนอีกแล้วครับหมายปลาข้าวอย่างนี้ ก็กลางคืนก็ไม่ได้มายามครับ หมายอย่างนี้หนูสิงเยอะครับ นี่ครับดูต่อเลยครับ หลังนี้ โอ้โหลูกหนูครับ โดนกินด้วย เออ นี่ครับ ดูต่อครับ ต่อไปกันเลยครับ หลังนี้ ไม่ลั่นครับดูครับ เขี่ยมาถมกับเราครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปครับ หลังต่อไปกันเลยครับ ไม่มีตัวครับ นี่ครับ หลังต่อไปกันเลยครับ โอ้นี่ครับท่านผู้ชม ทางมันครับรอยกัดหญ้าใหม่ๆเลยครับ ก็ยังพอมีตัวอยู่นะครับซ้ำหลายรอบแล้ว ยังเก็บมันเก็บตกได้เรื่อยๆครับ หลังต่อไป ไม่มีตัวครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูต่อไปครับ หลังต่อไปของเรากันครับ โอ้ยหนูซิงอีกแล้วครับ อันนี้มาตอนคืนครับ เดี๋ยวจะหนูซิงกวนครับ นี่ครับเดี๋ยว หลังต่อไปโอ้ หลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับ น่าจะเป็นหนูซิงเหมือนกันโอเคครับเดี๋ยวเก็บกันครับหลังต่อไปนะครับ ลั่นอีกแล้วครับโอ้ย ลั่นแบบนี้หนูซิงแน่ๆครับ โอเคครับ เก็บหลังต่อไปครับ ยังไม่ได้สักตัวครับหมายนี้ นะครับท่านผู้ชมดูทางนะครับเป็นรูออกอย่างนี้เลยนะครับ รอยกินหญ้ารอยวิ่งไปนู่นครับ เดี๋ยวมีมาแก้มือครับ ดูหลังต่อไปครับ นี่ก็ไม่ลั่นครับ ไปครับหลังสุดท้ายของหมายนี้กัน โอเคครับไม่ลั่นครับหมดแล้วครับ เดี๋ยวครับวันนี้ก็เดี๋ยวไปสรุปยอดที่รถครับ ครับก็สรุปยอดเช้านี้นะครับ สำหรับเช้านี้ก็ได้แต้มสวยๆสี่แต้มนะครับ แล้วก็ได้มาครึ่งตัวกับ ลูกมันสองตัวนะครับ ก็โอเคครับ ก็ยามเช้ารอบเดียวก็ถือว่า พอได้กินครับ ก็ มันก็เริ่มหายากครับช่วงท้ายฤดูกาลแล้วครับ ก็สุดท้ายก็ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นักล่าเมืองมะขามหวานนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวรอดูติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ